หาอะไรนะ
หาหวี
หาหวี
บ้านหรือรถหรือไม่มีเบาะรถ
แล้วหวีอยู่ไหน
ฮะ
แล้วหวีอยู่ไหน
ร่วงเหรอวะ
ชีวิตของผมก็เหมือนต้นชาดัดแหละพี่
ทำไมอ่ะ
ที่ใครๆเขาก็เลี้ยงไว้แต่ไม่ให้ผมโต
On the mix. Mister Ayuth and Mister F R Club Thai on the mix.
มันจะมีไหม เอ้ย มันจะหัวใหญ่ไหม
อ้าวหัวเราะอะไรอ่ะ
หัวใหญ่ไง แล้วก็หัวหลัง
ไปหาหมอหมอว่าจังใดก็
หมอว่า
ได้ยาไปแล้วนะ
อย่าไปแก้มเราเด้อว่า <laughs> อย่าบ้านได้ไปแก้มเรา เอ้าตอนนี้เจ้าเศร้ากินเรา จะไปซื้อสายล่ะ ไม่ ไปซื้อดาวอังคารบ่ แต่ขณะไปดาวอังคารมันดาวอังคารก็ยังสิกักโตอยู่ โอ้ยหาเว้าหลาย ผู้หนึ่งแข่งจะกินเหล้า อยากคือจะตาย ขอกินแน่แต่ว่าเสียงไว้อยู่ <laughs> แม่นบ่
ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังพอละหังพยันเสยโย ตัวกูคือบังกลาโย ตัวกูคือบังกลาโย นั่งยงโย แล้วลงเก็บ
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
No, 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 no.